เลือกให้หน่อยครับ ระหว่าง Blackpink หรือ Blackhead ครับผม
พวกมึงเลือกมาเลย
แบ็คเฮด
กูเลือกไปแม่ง
แบ็คเฮด
ไม่เคยได้ตรงใจสักที
เอาแบ็คเฮดมา
แม่เล่นวันไหนก็ไม่เหมาะเท่าวันนี้สภาผู้ชมจัด Blackpink มาให้ครับ
Yeah Blackhead in your area
แล้ว ไม่ใช่ Blackpink Blackpink
เอาล่ะอ๋อ
นะครับ Blackpink นี่เขาเป็นใครยังไงเนี่ยคุณเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมคุณบอมคุณมีความรู้จักอะไรเกี่ยวกับ
มา
Blackpink ไหม
Blackpink เนี่ยเป็นวงดนตรีนะฮะของค่ายในเกาหลีนะฮะแล้วก็มีศิลปินท่านหนึ่งเป็นคนไทยอยู่ด้วยนะฮะชื่อคุณ lisa นะฮะซึ่งผมก็ชื่นชอบเขาแต่ว่าไม่ได้ตามแบบว่าตาม
ครับ อ่าฮะ
บ่อยๆเหมือนกับคุณหนึ่งภานุวัฒน์นะฮะ
พูดอาจจะไม่เต็มปากเท่าไหร่ดังนั้นถามหนึ่งภานุวัฒน์ครับ Blackpink นี่เขาเป็นใครยังไงฮะ
Blackpink ก็เป็น <laughs> ตอบแบบไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเผื่อตอบผิด
<laughs>
เผื่อเขาโยนมาแล้วผมตอบผิด ก็คือเป็นศิลปินเกาหลีนะครับ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจาก ค่ายเพลงเกาหลีนะครับ ค่าย YG มี 4 คนนะครับประกอบไปด้วย
ครับ
lisa jennie jisoo แล้วก็ rose
โอเค นะครับผม
ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวงที่ดังมากนะครับ ดังไปทั่วโลก เอาแค่นี้ก่อนนะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถามอะไรนะครับผม
อยากขายเยอะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคำถามข้อนี้มี4 step เต็มข้อเลยนะครับบอมครับเพราะฉะนั้นคุณจะเจอกับคำถามเรียงลำดับนั่นหมายความว่าข้อนี้โคตรยากเลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
แต่ก็ไม่แน่ข้อนี้คุณอาจจะรู้ก็ได้เพราะคำถามของเราเกี่ยวกับ Blackpink เราถามว่าใครมีผู้ติดตามใน Instagram มากกว่ากัน3อันดับแรกแน่นอน
เหี้ยนี่ยากมาก
ยากมากผมบอกเลยทีนี้สิทธิ์อยู่ที่บอมครับว่าคุณจะเล่นเอง หรือคุณจะโยน
โยนครับ <laughs> มึงเอาไป
<laughs> อ้าว
โอ้ยผมเองผมยังไม่รู้เลย
กำแพงครับขึ้นให้ชื่นใจมาเลยครับ สิทธิ์ในการโยนครับใช้ไปเป็นที่เรียบร้อยและตัวช่วยสุดท้ายก็ถูกใช้ไป1ภานุวัฒน์คุณต้องเล่นคำถามข้อนี้ครับมากที่สุดไปหาน้อยที่สุด3อันดับครับ ความลำบากก็คือคุณดันใช้ตัดช้อยส์ไปแล้วด้วย
มันใกล้กันมากทุกคน คือ คนที่ได้ยอดฟอลเยอะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ทั้งอันดับหนึ่งในไทย แล้วก็อันดับหนึ่งในเอเชียก็คือ lisa ยอดฟอลจะ50ล้านแล้ว อันดับที่2คือ jennie เฉียดเฉียด40ล้าน ส่วน rose กับ jisoo เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมาก แต่ผมเคยเห็นยอดฟอลที่เขาขึ้นในจีน เขาเรียกว่าอะไรนะ กระแสความดังเนี่ยของ rose กับ jisoo จะสลับกันสลับกันตลอดนะครับ เนี่ยแต่มีคนคอมเมนต์มาในทิศทางเดียวกันกับที่ผมคิดนะ คือ lisa jennie rose แล้วก็ jisoo อันดับสุดท้าย คือผมอะสามารถจัดได้แล้วเว้ย อันดับ1อันดับ2อะแต่อันดับ3อันดับ4ผม ไม่ชัวร์เว้ย
การตอบครั้งนี้สำคัญมากเพราะถ้าคุณตอบถูกคุณชนะเลยบอมจะมิดจอไปจากการได้เล่นแค่2ข้อเท่านั้นแต่ถ้าคุณตอบผิดคุณจะมิดจอด้วยน้ำมือตัวเอง
เร็วๆนี้เนี่ยมีข่าวว่าน้อง rose เนี่ยเขากำลังจะออกเพลงเดี่ยวเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยแล้วปลายเดือนนี้นะครับ ก็คือช่วงคอนเสิร์ต The Show ผมว่าเหล่า Blink เนี่ยอาจจะมีการเกณฑ์
อาจจะเป็นการรับขวัญกับการซิงเกิลใหม่อย่างเงี้ยแหละฮะ
ถูกมาก ผมคิดว่าอย่างนั้นซึ่งของ jisoo เนี่ยเรื่องปล่อยเพลงใหม่เนี่ยน่าจะอีกนานเร็วๆนี้ก็คงจะเป็นซีรีส์นะซีรีส์ที่เตรียมปล่อยแต่นานมากผมตอบเป็น rose ครับ <laughs> lisa ช่วยผมด้วย lisa เอา lisa ไป
ผมชอบในการที่คุณเอา lisa มาจมน้ำกับคุณด้วยจริงๆ
มา lisa เราต้องอยู่ ไปด้วยกัน
สรุปให้ผมฟังหน่อยจากยอด follower นะครับใครมียอด follower มากที่สุดอันดับ1คือ
lisa ครับ
อันดับ2คือ
jennie ครับ
และอันดับ3คือ
rose ครับ
คุณเรียงเลยนะ1 2 3อย่างนี้เลยนะ
มันใกล้กันมากอ่ะแล้วผมก็รักทุกคนนะเอาต่อให้จมน้ำผมก็จะไปกันทุกคนเอา
<laughs> อย่างน้อยก็คือถ้ามิดจอด้วยข้อนี้คุณก็ยังภาคภูมิใจว่าคุณตายด้วยสิ่งที่คุณรักก็ว่ากันอย่างนี้
ถูกต้องผม
<laughs>
อ๋อ
ผมชอบจริงๆคำตอบที่ถูกต้องนะครับเพื่อ 5,000 บาทจาก Overseas Interfruits นะฮะอันดับ1คือ lisa เนี่ยถูกต้อง อันดับ2คือ jennie ก็ถูกต้อง
เปลี่ยนรุ่นระดับ3เนี่ย
ประเด็นอยู่ที่อันดับ3นี่แหละและอันดับ3ก็คือ jisoo ครับเป็นคำตอบที่ผิดฮะ โอ้
ไปกันมากอ่ะ
ผมบอกเลยว่าเขาขี่กันมากจริงๆสำหรับยอด follower ของทั้ง4ของทั้ง jisoo และ rose ซึ่งที่คุณวิเคราะห์มานี่ใช่เลย lisa อันดับ1ครับยอด follower อยู่ที่45ล้าน5แสน jennie อยู่ที่38ล้าน6แสน follower นะครับ ส่วน jisoo นะครับยอดเช็คเมื่อกี้นะครับ jisoo อยู่ที่34ล้าน9แสน8หมื่นกว่าคนส่วน rose อยู่ที่34ล้าน9แสน59,000 คนครับ
เนี่ยมันใกล้มากเว้ยแล้วใครจะไปโอ้โหใครจะไปรู้วะ
นั่นนะสิครับดังนั้น1มิดจอไปนั่นแปลว่าบอมเป็นผู้ชนะในค่ำคืนนี้นะครับยินดีด้วยครับ 5,000 บาทจาก Overseas Interfruits คุณจะมอบให้กับองค์กรการกุศลใดครับ
องค์กรของป้าจุครับที่เลี้ยงหมาครับ
ก็คือบ้านป้าจุบ้านพักสีขาเพื่อหมาสัญจรถูกต้องไหม
ใช่ครับ
โอเคจัดให้ครับดังนั้น Overseas Interfruits และ Bomb Story Bomb ครับมอบ 5,000 บาทให้กับบ้านป้าจุบ้านพักสีขาเพื่อหมาสัญจร
เย้
Yeah.
สนับสนุนโดย Overseas Interfruits
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ